กรรมตามหลอน ชายชราผู้โดดเดี่ยวกับเสียงหมาหอนยามวิกาล นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับลุงสม ชายชราคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในบั้นปลายชีวิต ซึ่งเป็นอุทาหรณ์สอนใจที่หนักแน่นเกี่ยวกับผลของการกระทำในอดีต หรือที่เรียกว่า วิบากกรรมที่ตามมาส่งผลอย่างรุนแรง พื้นฐานชีวิตที่โหดเหี้ยมของลุงสม ท่านผู้ฟังครับ ลุงสมในวัยหนุ่มนั้น เป็นคนที่ถูกจัดว่าเป็นคนใจคอเหี้ยมโหด โดยธรรมชาติก็ว่าได้ แกชอบการล่าสัตว์ การฆ่า และไม่เคยมีความเมตตาปราณีต่อสิ่งมีชีวิตใดเลย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ หากแกถูกใจหรือรู้สึกอยากทำอะไร แกก็จะทำทันที โดยไม่คำนึงถึงความผิดชอบชั่วดี มีเรื่องเล่ากันว่า ครั้งหนึ่ง แกได้ก่อกรรมหนักด้วยการฆ่าสุนัขตัวหนึ่งอย่างทารุณ โดยไม่มีเหตุผลอันควร อาจเป็นเพราะความคึกคะนองหรือความสนุกคะนองของแกเอง ซึ่งการฆ่าสัตว์ที่ซื่อสัตย์และมีเจ้าของเช่นนี้ ถือเป็นบาปหนักที่ติดตัวแกมาอย่างยาวนาน เมื่อโตขึ้น ลุงสมก็ยังคงรักษาความโหดเหี้ยมไว้ จนเป็นที่เลื่องลือในหมู่บ้าน ด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึมและแววตาที่น่ากลัวทำให้ชาวบ้านไม่มีใครกล้าข้องแวะด้วย ลูกๆหลานๆก็พากันหนีหายไป ไม่กลับมาเยี่ยมเยียน ปล่อยให้แกใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในบ้านเก่าๆกลางสวน เสียงแปลกประหลาดที่ตามหลอน ชีวิตบั้นปลายของลุงสมเต็มไปด้วยความเดียวดายและน่ากลัว ท่านผู้ฟังครับ แกมักจะขลุกอยู่แต่ในบ้าน ในสวนของแกไม่ค่อยออกไปไหน เพราะความเหี้ยมโหดในอดีตได้ทำให้แกเป็นคนเก็บตัว และที่สำคัญมีเรื่องประหลาดที่ตามมาหลอกหลอนแกอยู่เสมอ เรื่องที่ทำให้แกต้องทนทุกข์ทรมานที่สุด คือเสียงหมาหอนยามค่ำคืน มันไม่ใช่เสียงหมาหอนธรรมดาของหมาข้างถนนนะครับท่านผู้ฟัง แต่มันเป็นเสียงหอนที่ดังมาจากรอบๆตัวแก เหมือนกับว่ามีสุนัขจำนวนมากมารวมตัวกัน แล้วหอนใส่แกอย่างโหยหวน บางครั้งเสียงนั้นก็ดังแววมาจากที่ใกล้ที่สุด บางครั้งก็เหมือนกับดังอยู่ในหูของแกเอง แต่ที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือคำพูดที่ออกมาจากปากของลุงสมเอง มีชาวบ้านที่เคยแอบได้ยิน หรือมีญาติที่แวะเวียนมาเห็นเหตุการณ์ เล่าว่าบางครั้งลุงสมที่อยู่คนเดียว ก็เหมือนกับพูดโต้ตอบอยู่กับอะไรบางอย่าง ด้วยน้ำเสียงที่โมโห หงุดหงิด และหวาดกลัว เอ็งอย่ามาตามกูเลยนะ กูไม่ทำบุญให้เอ็งหรอก แกเคยคำรามออกมาเสียงดัง เหมือนกำลังปฏิเสธคำขอร้องของใครบางคน และบางครั้งก็เหมือนแกกำลังพูดถึงเรื่องราวในอดีตที่ฝังใจ เรื่องที่กูไปฆ่าหมาของไอ้ดมวันนั้นน่ะหรือ มันมาตามทวงบุญถึงที่เลยหรือนี่ กรรมตามหลอนนั้นไม่เคยให้ความสงบสุขแก่แกเลยครับท่านผู้ฟัง เสียงหมาหอนที่ดังตลอดเวลา เหมือนการย้ำเตือนถึงกรรมหนักที่แกเคยกระทำไว้ บทสรุปของชีวิตและกฎแห่งกรรม ลุงสมต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับการอยู่ร่วมกับความหวาดกลัว และเสียงที่ตามหลอนอยู่ทุกวันคืน เป็นภาพที่น่าสังเวชใจอย่างยิ่งท่านผู้ฟังครับ ความเหี้ยมโหดที่แกเคยก่อไว้ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์ การทำร้ายผู้อื่น หรือการใช้ชีวิตโดยขาดความเมตตา กรรมเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหน เมื่อถึงคราวที่วิบากกรรมตามมาส่งผล มันก็มาในรูปของความทุกข์ทางจิตใจที่หนักหนาสาหัสกว่าความเจ็บป่วยทางกายใดเสียอีก ท้ายที่สุดแล้ว ลุงสมก็ต้องสิ้นชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยวในบ้านหลังนั้น ไม่มีลูกหลานมาเหลียวแล และอาจจะยังต้องทนทุกข์กับวิบากกรรมนั้นต่อไปในภพภูมิข้างหน้า ข้อคิดจากเรื่องเล่า นัตถิกัมมังสมะพลัง ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของลุงสมเป็นคำเตือนที่ชัดเจนที่สุดว่า กรรมไม่เคยยกเว้นใคร ไม่ว่าคุณจะมีอำนาจ มีเงินทอง หรือมีความโหดเหี้ยมเพียงใด เมื่อถึงเวลาที่กรรมตามมาส่งผล มันก็จะแสดงอานุภาพของมันออกมาอย่างไม่ปราณี ความเมตตาเป็นสิ่งสำคัญ การขาดเมตตาต่อสัตว์ร่วมโลก หรือการกระทำที่โหดร้ายต่อสิ่งมีชีวิต ถือเป็นกรรมหนักที่ส่งผลให้ชีวิตต้องเผชิญกับความทุกข์ ความหวาดระแวง และความโดดเดี่ยว วิบากกรรมตามติดแม้ตายไปแล้ว การที่วิญญาณมาขอส่วนบุญ หรือตามมาหลอกหลอน ก็เพื่อการชดใช้กรรม และการที่ผู้กระทำบาปต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัว ก็คือการชดใช้ในภพชาตินี้ เป็นการตอกย้ำว่า กรรมนั้นติดตามเราดุจเงาตามตัว ดังนั้นแล้วท่านผู้ฟังครับ จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ละเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่น เพราะแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีจริงๆ ครับ หวังว่าเรื่องเล่าวันนี้จะให้ข้อคิดและเป็นอุทาหรณ์แก่ท่านผู้ฟังนะครับ สวัสดีครับ